สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการสบสคุยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์ เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอช ไอ วี ดอท ที วี และสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับ ผ่าน YouTube ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับ สำหรับข่าวแรกวันนี้ครับคุณผู้ชม สปสช.แจ้งแนวปฏิบัติผู้มีสิทธิ์บัตรทอง หากติดเชื้อโควิด สิบเก้า รับมือผู้ป่วยเพิ่มหลังสงกรานต์ นายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อาลี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.กล่าวว่า ภายหลังจากเทศกาลสงกรานต์นะครับที่เป็นวันหยุดยาว โดยมีการคาดการณ์ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อาจจะพบผู้ป่วยติดเชื้อมากขึ้นทั้งขณะนี้นะครับทั่วโลกมีการรายงานพบเชื้อโควิด สิบเก้า ลูกผสม โดยเฉพาะสายพันธุ์ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก ที่พบมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงประเทศไทยนะครับทำให้มีการเตือนให้เฝ้าระวังการติดเชื้อและเจ็บป่วย สปสช.นะครับได้เตรียมความพร้อมเพื่อรับมือในการดูแลคนไทย สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง สามสิบ บาท ให้เข้าถึงการรักษากรณีผู้ป่วยที่มีอาการทางเดินหายใจ มีไข้อุณหภูมิมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ ตาแดง มีผื่น ถ่ายเหลว จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส ให้ตรวจ เอ ที เค นะครับ และหากขึ้น สอง ขีด ผลเป็นบวก ให้เข้ารับการรักษาได้ตามระบบบริการที่สปสช.ดำเนินการรับรองรองรับไว้ กรณีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ สีเขียวอาการเล็กน้อยเข้ารับบริการได้ดังนี้ครับ หนึ่ง ร้านยาคุณภาพของฉัน ให้บริการเจ็บป่วยเล็กน้อยนะครับ ขั้นตอนการรับบริการ ให้ญาติผู้ป่วยเดินทางไปที่ร้านยาที่เข้าร่วม พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับของผู้ป่วย เพื่อใช้ยืนยันการรับบริการ จากนั้นเภสัชกรประจำร้านนะครับ ยาร้านยานะครับจะวิดีโอคอลกับผู้ป่วย เพื่อซักถามอาการ และในกรณีที่มีการจ่ายยา เภสัชกรจะแนะนำวิธีการใช้ยาด้วยพร้อมกับจ่ายยาให้โดยนำโดยให้ญาตินะครับนำกลับไปให้ผู้ป่วย ซึ่งในระหว่างนี้ครับทางร้านยาจะมีการถ่ายภาพการบริการและจ่ายยา เพื่อนำบันทึกในโปรแกรม ใช้เป็นหลักฐานการให้บริการจริง และหลังจากให้บริการ สาม วันเภสัชกรจะติดตามอาการผู้ป่วยเพิ่มเติม ข้อสองนะครับ พบแพทย์ออนไลน์ ส่งยาฟรีถึงบ้านผ่าน สี่ แอปพลิเคชัน ผู้ป่วยจะได้รับการซักถามและจ่ายยาตามอาการ หากอาการเข้าเกณฑ์จะได้รับยาฟาวิพิลาเวีย หรือยาโมนูพิลาเวียตามดุลพินิจของแพทย์นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ทั้งนี้ผู้ป่วยสามารถเลือกรับบริการผ่าน สี่ แอปพลิเคชันสุขภาพ ข้อสามครับ กรณีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีภาวะเสี่ยงรุนแรง เป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด หรือมีโรคร่วม และมีอาการรุนแรงขึ้นไป หรือว่าเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับ ได้แก่ หนึ่ง วัดไข้ได้ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสขึ้นไปอย่างน้อย สอง ครั้ง ห่างกัน สี่ ชั่วโมงใน หนึ่ง วัน สอง วัดความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดได้ต่ำกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สาม มีภาวะแทรกซ้อนหรือการกำเริบของโรคประจำตัว สี่ มีปัจจัยเสี่ยงต่ออาการรุนแรง ห้า มีภาวะอื่นๆที่จำเป็นต่อการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล และ หก ผู้ป่วยเด็กมีอาการมีอาการซึมนะครับ กินได้น้อย มีภาวะขาดน้ำจากอุจจาระร่วง หรือชักจากไข้สูงเป็นต้น ให้เขารับบริการที่หน่วยบริการสถานพยาบาล ประจำที่ท่านลงทะเบียนไว้ หรือหน่วยบริการปฐมภูมิทุกที่ตามนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ได้แก่ศูนย์บริการสาธารณสุข พื้นที่กรุงเทพมหานคร คลินิกชุมชนอบอุ่น สถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หน่วยบริการปฐมภูมิของโรงพยาบาล ศูนย์สุขภาพชุมชน ข้อที่สี่นะครับ กรณีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สีแดงนะครับ มีอาการรุนแรงได้แก่หอบเหนื่อยหนักมาก พูดไม่เป็นประโยค แน่นหน้าอก หายใจเจ็บหน้าอก ปอดอักเสบรุนแรง อ่อนเพลีย ตอบสนองช้า ไม่รู้สึกตัว มีภาวะช็อกโคม่า ซึมลง ไข้สูงกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ค่าออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบสี่ ต้องรีบเข้ารับการรักษาโดยเร็วนะครับ เข้ารับการบริการที่หน่วยบริการได้ทุกแห่งที่ใกล้ที่สุด เพื่อรักษาได้อย่างทันท่วงที โดยใช้สิทธิ์เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต มีสิทธิ์ทุกที่หรือ ยูเซฟ หากมีข้อสงสัยการเข้ารับบริการหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเพิ่มเพื่อนที่ โอ เอ สปสช ไลน์ ไอ ดี แอท เอ็น เอช เอส โอ หรือเข้าเว็บไซต์ สปสช ที่ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หาหาเตียงไม่ได้นะครับ หรือหน่วยบริการเตียงเต็ม ให้ติดต่อสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ ครับ สำหรับข่าวต่อไปนะครับคุณผู้ชม กระทรวงสาธารณสุข ห่วงเด็กจมน้ำเสียชีวิต แนะผู้ปกครองดูแลใกล้ชิด ยึดหลัก ตะโกนโยนยื่น นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ หัวหน้าที่ปรึกษาระดับกระทรวง นายแพทย์ทรงคุณวุฒิระดับ สิบเอ็ด และโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า การจมน้ำเป็นปัญหาทางสาธารณสุขที่สำคัญ กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการเพื่อป้องกันการจมน้ำอย่างต่อเนื่อง โดยร่วมมือกับหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่ จัดกิจกรรมรณรงค์ให้ผู้ปกครองดูแลเด็กและชุมชน ตระหนักถึงความเสี่ยงนะครับ และวิธีการป้องกันการจมน้ำ และร่วมกับทีมผู้ก่อการดี สอนทักษะการว่ายน้ำให้เด็กเพื่อเอาชีวิตรอด สอนวิธีการช่วยน้ำคนตกน้ำนะครับ และสอนการช่วยฟื้นคืนชีพหรือ ซี พี อาร์ ซึ่งนอกจากจะช่วยคนที่จมน้ำแล้วยังช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของคนที่หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้ด้วย ส่วนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สอง ปีนะครับ ผู้ปกครองต้องดูแลไม่ให้คลาดสายตา และไม่ปล่อยให้เด็กเล่นน้ำตามลำพังเด็ดขาด แม้จะมีห่วงยางนะครับ หรือเสื้อชูชีพแล้วก็ตาม รวมถึงควรจัดให้มีพื้นที่เล่นอย่างน้อยอย่างปลอดภัยนะครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งข้อกั้นเด็ก เพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากจากสาเหตุอื่นๆ อย่างเช่น รถทับน้ำร้อนลวกเป็นต้นนะครับ นายแพทย์รุ่งเรืองกล่าวต่อว่านะครับ สำหรับการช่วยเหลือคนตกน้ำหรือจมน้ำ ไม่ควรกระโดดลงไปช่วยทันที แต่ควรใช้วิธีปลอดภัยนะครับ คือ หนึ่ง ตะโกน ขอความช่วยเหลือคนที่อยู่แถวบริเวณที่เกิดเหตุ สอง โยน อุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้นะครับ อย่างเช่น ห่วงชูชีพ ถังแกลลอน ถังพลาสติกเปล่า ให้เกาะลอยน้ำ และ สาม ยื่นอุปกรณ์ อย่างเช่น ไม้ เชือก เสื้อ เข็มขัด ให้จับและดึงขึ้นจากน้ำ และเมื่อช่วยคนจมน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ ห้ามอุ้มพาดบ่า หรือกระแทกเอาน้ำออก เนื่องจากเป็นวิธีการช่วยเหลือที่ผิด และจะทำให้ขาดอากาศหายใจมานานขึ้นนะครับ หากพบว่าไม่หายใจให้รีบทำ ซี พี อาร์ และโทรแจ้งทีมแพทย์กู้ชีพ หนึ่งหกหกเก้า ทันทีครับ นี่ก็เป็นข่าวสารในแวดวงของสาธารณสุขครับ ท่านสามารถติดตามรายการดีๆแบบนี้ได้นะครับ รายการสบสคุยข่าวได้ ทุกวันอังคารและวันศุกร์ เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช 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 ที วี ดอท ที วี และสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับ ผ่านทาง YouTube ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับ สำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีพร้อมทีมงานครับ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ